ใช่ลูก อ้ายคำไปใช่ ใช่มานาบ่ลูกบ่ โอ้ ทูจ้าก่อน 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 สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ ป้าลุงเอ้ย FC ทุกๆ ท่าน คุณนายมีตู้อยู่สวนพุ้นได้ลูก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จ่อยเด้อ น่ะปลา อ่ะ แมวให้ มายัง เป็ดมาแล้ว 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 เร็ว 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 ฮู้ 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 พี่ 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 ฮู้ กุบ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 เลยนี่
วัชนาจะเกลือบ่นางบ่ หึ เกลือบ่นี่ วัชนาเนี่ยยังมาตอนถึงนี่ฮะ
ว้าย ผมเคะได้ลูกด่าน พี่มันมาพี่ก็ได้นั่นมากินน้ำนะ
ไอ้กินน้ำนะ บ่นาง นี่ก็ต้มใหญ่นึงอันนี้
หล่าไปโน่น
ยังอันนี้หล่าไปตลาดบ่นี่ฮะ
แม่จอย
อีหล่าใหญ่ไปตลาด
<laughs>
อีหล่าใหญ่ไปตลาดบ่
โอ้ คือบ่เมือจ้ะ ถามแม่โออยู่ โอ คือบ่เมือเฮือนจ้ะ
โอขี้คร้าน เว้าอยู่ โอขี้คร้าน
จะฟัดมันไปกินเลย
โอ้ มัน
จะฟัดมัน
คือบ่เมือเฮือนจ้ะ บอกไอ้โอดู เป็นมาแม่ตู้หรือบ่ แม่ตู้เปลี่ยนผ้าได้จ้ะ เมือเฮือนเด้อจ้ะ
นั่งเฮ็ดนั่งเฮ็ดก่อน
เพื่อน
เครื่องใหญ่
ให้เพื่องจี้ตำได้
จี้ตำ
งามเลยเนาะ
เฮาของเฮาก็เดือสี่ฮัลโหล
มีแต่จี้ตำแล้วเอามาเฮ็ดปลาได้น่ะ พันได้ผัก
น่ะ ซี้นหมูไหม โอ้ ลูกหล่ะเจ็บบ่ เออ
ชมก็ได้ได้เนาะ
อ้าว หมูไหม้ได้น่ะ ยังฮ้อนตัวอยู่เลย เออ เอาไป ไปขี่อูน้ำตู้ไป ใช่ ใช่ ไอ้โจมไม่ใช่
ผู้แม่นเครื่อง
ได้คำบ่มาต้อนเฮาบ่นี่ซะ
ไปบ่
หายคำบ่น่ะ
เออ มาบ่น่ะ
เออ บ่าวบ่นางบ่
จะไปบุญน่ะ ให้น่ะ แม่บ่ไปให้น่ะ
ให้เลยลูกล่ะ
อุ้ย แม่ย่านให้ได้พุ่นน่ะ อุ้ย จังเลย แปลงมาอีแม่เอ้ย ไปห้องละมา ไปห้องละมาไป น่ะ ละมาแล้ว ละมาแล้ว ลูกละมาแล้ว ผู้ละมาแล้ว ผู้ละ
เร็วมาต้อน เร็วมาต้อนเด้อ
มาพี่ มาดีแล้วไป มาดีกันไป มาดีแล้วไป มาดีไป มาดีไป ดี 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 ดี
ตื่นมาใหม่จักเนาะ
ให้ละมาแล้ว มาแล้ว แล่นไปหาตู้ไป
ไปดิ มันแห้ง แห้ง
โอ้ย ดีใจแท้นี่
ดีใจมากบ่ ผมแค่ยิกเดียวลูก
เอ้า หลุดแหละ ลมปิว
นี่ นี่ นี่
เนี่ย ระวังมาแล้ว ระวังมาแล้ว
เฮ้ย มันเนี่ย
นี่ นี่ นี่
อ่ะ ไปตอกใส่แล้วเมื่อกี้นี่ แมวให้เธอกินเลย
เนี่ย
ดีเด้อ
สงโง่อันนั้นได้
เฮ้ย มาแต่ตลาดไปจักอันนี้บ่
แม่น เอากับข้าวมาส่งให้จ้ะ
โอ้ คักเด้
โอ้โอ้ อย่าดึงลูกได้ อย่าดึง
เก่งน้ำบ่
หมอ
น้ำบ่ อันนี้บ่
ต้ม
คนละครึ่ง สี่คนกะ อันหนึ่ง
มายัง
กินบ่น้ำ
เอามีดมาตัด
บ่กิน บ่กิน เอาพี่ลูก เอาไป
เขาเกลือเป็ดไป ตู้เนี่ยเขาเกลือเป็ดนะ
ต่อให้ลากเกลือเนี่ยเนาะ
อู้ ห้องมันดู ห้องมันดู
ห้องมันดูนะ
ผู้น่ะ ผู้น่ะ อยู่เถียงตู้ผู้น่ะ เถียงตู้เฒ่าผู้น่ะ กาบ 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 เถอะ ห้องดู
โอ้ย
มันมาแล้วลูก มันมาแล้ว พี่น่ะ พี่น่ะ มันมาแล้ว พี่ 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 ข้างหลังลูกพี่ พี่ พี่ โอ้ มันได้ยังนะ ไล่ปลาคอ ผู้น่ะ ไล่ปลาคอตรงไงน้อง
มันยังไม่ตายเลย
ปิ๊บ <laughs> ไล่เป็ดวะลูกวะ
เรียบร้อย
มันกินยังลูกนะ มันกินปลาบ่ลูก ให้น่ะ มีตู้เอาข้าวมาให้นะ พี่ๆ มาเกลือไว้ ไว้ น่ะ
ที่มะเกลือพี่มันหล่อนดิอ่ะ อ่ะ พี่ พี่อ่ะ
ให้เพิ่นถ้วยนะแม่ ให้เพิ่นถ้วยนะ
เอาลูกเอาไว้อ่ะ เออ ห้อยลงละ เออ เออ ห้อยลงลูก ห้อยลง ปีด ปีด ปีดอ่ะ
พี่ลูกห้อยมาพี่
ปีดอ่ะ จ้ะลูก ปีดอ่ะจ้ะ เออ เห็นไหม ปีดอ่ะ
แดดมันก็บ่ฮ้อนหรอก
ปีดป่า เออ ล่ะ เออ ปีด ปีดอ่ะ ปีด ปีดอ่ะ หัน เออ สะลงลูก สะลง เออ กุ้ง กุ้งอ่ะ
เอา อย่าเทบัดเดียวได้ลูกล่ะ
กินบ่เบิดชั้น อ่ะ กุ้งอ่ะ เพ่ละเพ่
ปิ๊บ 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 ปิ๊บ
อืม
บาดบาดมันไงงามใช่ไหม มันเกลี้ยงคักช้ำ
มันอาบน้ำมันไหวน้ำเลย ไอ้พี่เนี่ย พี่เนี่ย
อาบน้ำมือสี่เทื่อดิ
อ่ะ กุ๊กว่ะ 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 ไก่ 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 ไป
ขี้ได้แท้
ไปนี่นะ เชือก
ใช้ไก่เตี้ยว่าเด้บ่มาบ่มื้อนี้บ่ว่า
น่
ะ มา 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 ไก่มาแล้ว มา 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 ไก่ตัวมาแล้ว ไก่ตัวมาแล้ว นี่ นี่ นี่
นี่นะ
นี่ไก่เจ้ามาแล้ว
จับแล้วตัวน่ะ ไก่ตัวเคยฮู้นะ
เอาลูก เอาไปให้มันกินนะลูกเด้อ
เอามา มาไก่เจ้าได้ลูก
เอามา เจ้าไปไก่น้อย เจ้าไป กำไปไก่น้อยเจ้าเด้อ
ให้มันตัวโลด
โอ้ แล้วก็บาทเดียวแล้ว
บาดนี่นะ บาดไก่เจ้านี่ลูก
เห็นบ่ไก่น้อยเจ้าน่ะ เจ้าจับมือน่ะลูก
จับยากมันเนาะ
มันแหบไปหาสิ
มันสิสวบเจ้าแหละ
แหบไปหานะ แม่บ่าวไว้
จับมาเลยแม่
จับมาลูก จับมา
จับมาเลยแม่
ไอ้ช่องมึงก็ว่า เว้ย เกลียดเด้
นี่ไก่น้อยตัวนี้
นี่นะ นี่นะ ไก่ฮู้อีหล่า นี่นะ ไก่ฮู้อีหล่า นี่
ไปโลด ดึงหางมาโลด ไปโลด จับมาโลด
เรียบร้อย
จับกระยาตัวนะ
เอา
ได้มันดอก
หัวจ้ามันสิบ่แพ้มันหาลูก
มากินต้มแล้วว่ะ
ไปดิ จับได้อยู่ดิ เฮ้ย
ต้องถือตัวแกไป
คู่กับโคบ
ป้อง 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 เออ
เอามันกินข้าวมันไป
ฮู้เนาะตัวนี้เนาะ
จับกับปั้นนี่ นี่ก็ได้
อย่าไปจับหางเป็ดได้ มันถ่วมได้มาก
อย่าดึงมัน อย่าดึงมัน
จังไหนว่าล่มนะ
บ่แพ้มันหรอกนะ
เออ ไก่ล่ะ คือกันนั่นกะไก่ตัวน้อยๆ นะคะ เออ
ตัวเขาตัวจับออกมา เขา
มันจะขี้ได้เลยนี่ ขี้มันได้เลยบ้าเลย ขี้ดัก
ได้ตัวนั้นแล้ว ได้ตัวนั้นแล้วตัวนั้น
ไปเลย
บ่ไป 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 มาเอาเป็ดพี่ มาเอาเป็ดพี่
บ่ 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 เอิ้นมันมาหา
ห่าน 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 ตะบ่าวเฮ็ดแล้วพี่ พี่ โอ้ ตุ้ยแท้ มาเก็บไข่กันเด้อ บ่เด้อ บ่เด้อ มันไข่เด้อ เอาจับบ่ได้ บ่สิให้แม่ บ่สิให้แม่บ่ซ่า แซ่บบ่แม่ข้าวต้ม เฮาเห็นกันแล้วโพสต์ขาย เฮาไปซื้อแล้วแหละ เฮาซื้อกินเทื่อนึงแล้ว แม่บ่กินบ่
จับเอาบ่ บ่ได้หมูจับ
ให้หมูจับได้
มันสิสวบแหละ ฮะ ฮะ
นี่ นี่
ใช้เป็ดนะ ซี่อยู่ใช้เป็ด
มันมาแล้ว มันมาแล้ว อย่าดีกทางมันก่อน ดีกทางมันก่อน ฮ้องมันกุ๊กกุ๊กกุ๊ก คือดอกลูก กุ๊กกุ๊ก คือดอก โอ้ย
ตื่นเลย ตื่นตัวแล้วนะ
โอ้ย
บุกไป บุกเอาไป มาใกล้มันมาเลย
เอาโอขี้คร้านนะ บ่เมือเฮือนนะค่ะ ให้มันไป มันมาดิ้นปึ้มใช่ติ คุณดูอยากอยู่หน้าติ
เอาที่อูบ่น่ะ
บ่ขี้ลูก บ่ขี้ ร่มนะฮะ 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 ร่มเป๊ะนะฮะ อุ้ย ยายหยองเอ้ย ยายหัวหยองเอ้ย
ได้เป็ด ได้ไก่เด้
มียัง
ไก่เด้
คือได้พริก เออ แม่สัน ซื้อมาให้ทั้งแบบแห้ง แบบดิบ
ต้องทำคุณว่าเอาเงินให้ภาครถท่าน ท่านขึ้นไปขึ้นก่อนมา เดี๋ยวไปซื้อมาอยู่
พริกกะ 20,000 ได้ พริกห่าวนะ พริกดิบมัน 10,000 ซื้อซี้นหมูให้เพิ่น 100,000 ของเฮาก็ 100,000
ใส่เลยนะ
ใช่บ่ มีเท่าหมากเดียวได้แล้วก็มาให้ซะ
คันว่ามัน
เอาบางอ้ายบ่กินบ่ข้าวต้ม
มันได้กินละ
กัน
จับเป็ดเหรอ
มึงแน่
มา มา มึงแน่ควักมือ
จับเป็ดเหรอ จับเป็ดเหรอ
<laughs>
บ่เอ้ย กินบ่ เอาตัวไหน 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 กินบ่ได้เนาะ
เออ
ไหลเลยบ่
ไหลเลยบ่ลูกว่า เออ ไหลคุบเป็ดเลยบ่
ตัวแม่สามตัว
ใช่ตัวแม่ตัวน้อยนะบ่
สามตัว หกตัวก็พอ
ผ้าน่ะจะไปเฮ็ดอันนั้นได จะมาบ่มีผ้าพันอีกแล้วกูนี่ ผ้าดวงเดียวนั่นครับ สามดวงสี่ดวง
ใส่ลูกใส่
ไปพันหมดแล้วเนาะ
จะตึกปลาในหนองบ่
กูบ่จักว่าสิซื้อเนาะ กูบ่ซื้อเนาะ
เอ้า อย่าให้ละว่าจับ มันอยากกินน้ำในลูกนะ อย่ายากมัน อย่ายากมัน บวบไปตู้เป็นอีกแล้ว บวบตู้ ตู้ตันแต้นอีกแล้ว เด้น่ะ ตันแต้นอยู่น่ะ ยังบ่ทันได้กินเบิดอยู่ ผู้หลอกแค่แล้วก็ขาวอีกเด้
หนึ่งวัน
บ่กินมื้อนั้นยังนั่นอยู่ ยังบ่อยากอยู่
เอาถิ่มเนาะ นั่งขี้ไล่เนาะ มาใกล้เด้อบัดเด้อ นั่งขี้ไล่เด้อ
ไปเมืองอ่ะ สักหน่อยมันอยากกินนะฮะ เป็ดนะ มา สักหน่อยมันอยากกินข้าวแล้วค่ะ เออ พุ่นน่ะ
กินข้าว
น้ำอยากกินข้าวแล้วมันอิ่มค่ะ แค่ได้ดีใจ ได้ดีใจ ดีใจได้มานา เย่เย่ เย่เย่ อยู่แล้ว
เย่เย่อยู่นะ
มื้อนี้บ่มีแนวมาต้อนตู้เฒ่าซ้ำมัน
ไอ้มันน่ะ บ่มีดอกเนาะ
เป็ดมันอาบน้ำติ ไก่อะแม่นแท้ไก่ค่ะ
ไก่ทำมันจะไม่อ่อน
สาวหัวยอง สาวยอง
ยองก็เฮนะ
สาวยองนางกระติ้วเฮียผู้เมื่อ
ใช่นะ
หาเสียงยังอ่อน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 น่ะ อ่อนอ่อน อ่อนอ่อน อ่อนงอนงอน
อันมาดูก่อน
ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน
จ้าเลยว่า
จ้า งามๆก่อนลูกหล่ะ
เข้าจ้า
จ้า ลูก
จ้า
เดี๋ยวสักหน่อยสิลงไปมึง ไปใช้น่ะ ไปใช้น่ะ
ได้ยินเสียงอ้อนบ่นางบ่
ไปใช้น่ะ
อ้อน อ้อน อ้อนบ่
อู้ ลมเนาะ อ้อน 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 ฝนตัดพื้นนะลูก
เราจะขึ้นไปใช้ไปนี่
สินั่ง สินั่ง มา มาให้แม่นั่ง
นั่ง นั่ง เออ นั่งก็นั่ง
เออ อ่ะ จ้าก่อน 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 มานี่ แม่บอกให้เจ้าจ้า มานี่ เจ้าบอกให้แม่นั่ง แม่ยังนั่ง ทุจ้าก่อน มา มา เออ โอเค โอเค ไป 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 ไปใช้ ไปใช้ ไปใช้ลูก ไปใช้ ไปใช้ลูก ไปใช้ ไปใช้นะ ไปใช้นะ โอ้ย ให้นั่งอ่ะนี่ คือให้นั่งอ่ะ ใช่ ใช่ พุ่นน่ะ ระเบ้าไปปะแล้ว ไปปะแล้ว แน่นหัวกระเดือจิกเดียวบัดนี้ ขี้ได้เด้ <laughs> ไปใช้ลูก หามาข้างให้นะ มาข้างให้นะ สองอันกระปูอยู่น่ะ มาข้างให้เงินยะนี่ ไปใช้ลูกนะ ไปใช้ ไปขี้อันนี้ ขี้ ขี้เพิ่นว่า
ขี้ได้ได
<laughs> ไปใช้ลูก ขี้ไปใช้ มึงแอว โอ้ รถตู้เฮานี่ รถตู้เฮานี่เก่าแฮงอยู่ดี รถตู้เฮานี่ เออ น้ำตาก็ย้อยย่างอยู่นี่ มึงแน่ รถตู้นี่ โอ้ น้ำตาย้อยแยงอยู่ รถตู้ดิ ขี้
มันดำ
อย่าขี้ ขี้เพิ่น
มันหล่นแล้ว แต่กันทันได้เกิด
ขี้ ขี้เพิ่นน่ะ อย่าจับ มันบาดมือนะ บาดมือนะ อย่าจกเข้าไป ไผสิจก
ไปดู ไปเบิ่งนางค่ะ
ให้เพิ่นนั่งในผ้าบาทหนึ่งพอมีแฮงนะ ขี้ ขี้อยู่ ให้เพิ่นนั่งบาทหนึ่ง แม่มันนี่เฮ็ดกระปาดเป็นบ่แม่มันนี่
คือเงา
เป็นอยู่บ่ เห็นบ่ มันตู้นี่ ขี้อะ นั่งลง นั่งลง ทำอย่าขี้นะ เห็น
ไอ้นั่งลง ก็อย่าขี้อ่ะ มอนนี่ แล้วนอนใช่ไหม แล้วนอนนี่นะ
หันนอน นอน นอน นอนอีกแล้ววะ นอน นอนอีกแล้ว
เป็นไงก็ห่วงเนาะ
ฮะ ขอนมันน่ะซ้ำสิกินได้เห็ดขาวอ่ะ แบบนอกอ่ะ อ๋อ นอน นอน มาซาปลาใช่ละ โอเคค่ะเนาะพี่น้อง แล้วป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเลยเข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี